เนี่ย03นะครับนี่ก็มาออกล่าสุดในครั้งล่าสุดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะฮะทุกท่านกันเลยนะครับนั่นแหละนะครับสำหรับในล่าสุดนะฮะปกสลากล่าสุดก็เป็นในปกนะครับแบบนี้เลยนะฮะก็จะเหมือนกันนะครับในงวดที่แล้วซึ่งปกแบบนี้นะครับก็เพิ่งจะมีนะครับก็มาตั้งแต่ในปี65แล้วนะครับปกที่เกี่ยวกับนะครับมีคำว่ายาเสพติดนะฮะแล้วก็ต่อเนื่องมากับปปส.นะครับเนาะก็เหมือนกันนะครับแล้วก็ผมก็เลยจะมาใช้นะครับซึ่ง เขาชอบเอาในนะครับในเลขหน้าเลขท้ายงวดก่อนหน้ามาออกนะครับเนี่ยอย่างเช่นในนะครับงวดเนี้ย ที่ออกนะครับก็ไปเอาเลขหน้าเลขท้ายนะครับงวดก่อนหน้าที่เป็นปกแบบเนี้ย นะครับเนาะสัญลักษณ์แบบเนี้ยนะเพิ่งจะมีหลังๆนี่แหละเนี่ย ก็ไปเอาเลขหน้าเลขท้ายนะครับของในงวดนี้มาออกตรงนี้ จะเอาในตำแหน่งตรงไหนมาดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนั่นแหละนะครับก็จะไม่มาไล่ดูนะครับตั้งแต่ในงวดแรกของในปีนะครับ นี่เลยนะครับปี66ก็คืองวดแรกก็จะเป็นในงวดของกรกฎานะครับเนาะเพื่อที่จะมาหาในงวดถัดมา งวดถัดมานี่เป็นงวดนี้นะครับเนี่ย เกี่ยวกับยาเสพติดเหมือนกันนะครับนี่เลย นะครับ เนี่ยแปลเลขหน้านะครับของในงวดนี้เลขหน้างวดนี้นะครับก็จะเป็น นะครับในที่ เลขหน้าก็จะเป็นนะครับ ตรงนี้601ก็จะเป็นในที่ใน8 8 6 7 2 8 1ส่วนเลขท้ายก็จะเป็นในที่ใน9 4 7 4 9 1นะครับอันนี้เป็นเลขท้ายเลขหน้าเลขท้ายนะครับเลขหน้าแล้วก็เลขท้ายนะครับซึ่งจะมาออกในงวดถัดมานะครับเนี่ยเอานะครับในตำแหน่งนะครับในที่ในเลขท้ายนะครับเลขท้ายกับเลขหน้าจับกันนะครับ ถ้าจับคู่กันมันก็เยอะเนาะนะเดี๋ยวมีวิธีจับให้มันน้อยๆนะครับผลที่ออก11เห็นไหมครับงวดถัดมานะครับก็มาก็มีนะครับในที่ใน11นี่ก็มาออกนะครับ53 11ส่วนจะมาหาในงวดถัดมานะครับงวดถัดมาของในตรงนี้นะครับก็ดูงวดก่อนหน้า เอางวดนี้นะครับมาหาในงวดนี้นะครับก็จะเป็นเลขหน้าของงวด31นะฮะกรกฎาคมเลขหน้านะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 2 2 6 8นะครับ708ส่วนเลขท้ายนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน387นะครับ387แล้วก็601นะครับนี่ก็จะเป็นนะครับส่วนผลที่ออกเลย7นะครับ7 8 2 6 7 7 8 2 6 7อ่ะมาไหมนะครับก็มานะครับในที่นะฮะใน6 7นี่6 7นะครับนี่มี8 2ด้วย นะครับก็แสดงว่ามาทั้งหมดทั้งล่างเลยนะครับ อ่ะมาหาในงวดถัดมานะครับงวดถัดมาที่เป็นปก แบบนี้นะครับก็เป็นกันยานะครับนี่เลย นี่ อ่ะก็จะไปเอาเลขหน้าเลขท้ายของในงวดนี้นะครับเลขหน้านะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน4 4 3 1นะครับแล้วก็7 3 9ส่วนเลขท้ายก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 3 7แล้วก็7 4 2นะครับเลขหน้าเลขท้ายนะครับผลในงวดถัดมาออกมีไหมนะครับ นี่นะครับ8 8 1 2 4 6นะฮะ8 1 2 4 6อ่ะมีไม่มีมาไม่มานะครับก็นะครับมาในที่ใน21นี่21นี่เลยนะครับ มาบนมาล่างอันนี้มา11นั่นแหละนะครับก็จะหาในงวดถัดมาที่เป็นปกแบบนี้นะครับ นี่เลยนะฮะงวดพฤศจิ นี่ก็ต้องไปเอางวดก่อนหน้านะครับเลขหน้าเลขท้ายของในงวด16กันยานะครับเลขหน้านี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 9 9 0 3 7นะครับแล้วก็เลขท้ายนี่ก็จะเป็นในที่ใน3 4 4นะครับ0 5 7นะครับส่วนผลในงวดถัดมามีไม่มีนะครับปึ๊บ9 5 1 6 3 9 5 1 6 3ก็นะครับมาในที่ใน63นี่นะครับเนาะมาในล่างนะครับ แต่ก็ล่างล่างมาบนมาบนนะครับมาล่างเนาะนะครับแล้วก็ล่าสุด นะครับอันนี้ก็งวดสุดท้ายของปี66แล้วนะครับ ก็มาเริ่มในปีนะครับ67นะฮะส่วนในปี67เพิ่งมีในปี67ก็เพิ่งมีงวดนี้แหละนะครับงวดแรกนะครับเนาะ ก็แสดงว่าต้องเอาในงวดนี้ เลขหน้าเลขท้ายของในงวดนะครับ1พฤศจิกายนนะครับก็เลขหน้านี้ก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 9 1 3 3 3 5นะครับ เลขท้ายก็เป็นในที่ใน0 1 9เนาะแล้วก็3 4 9นะครับนี่เลย ส่วนผลที่ออกนะฮะ50389นะครับ50389ก็มานะครับในที่ใน 03นี่เลือกเอา3ไหนก็ได้นี่ นะครับ นั่นแหละนะครับก็แสดงว่าล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องไปเอางวดก่อนหน้าก็คือในงวดนี้นะครับเพื่อที่มาหาในงวดล่าสุดเพราะว่ามันมีแบบนี้นะฮะแบบนี้ นะครับก็เลขหน้าใน งวด1กรกฎาคมนะครับเลขหน้าก็จะเป็นนะครับในที่ใน8 8 3 9 9 7 5นะครับส่วนเลขท้ายก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 7 8นะครับแล้วก็6 4 7นะครับ ก็ถ้าจับชุดไปเนี่ยจับตรงนี้เนี่ยเท่าที่ดูแล้วแต่มันก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับเนาะถ้าจับดูนะครับเนาะโอ้ก็คงซื้อไม่หมดหรอกนะครับเดี๋ยวลองจับดูนะครับ เอาตรงนี้แล้วกันนะครับเลขท้ายไปตั้งนะครับเนาะเพราะว่ามัน7มันเยอะนะตัดไปตัดไปก็เหลือตัวหนึ่งเหลือ7 8 6 4 7 8 6 4 7 8 6 4อันนี้ก็ซ้ำเนาะ9ก็ซ้ำ1 2 3 4 5 7 8 6 4 7 8 6 4ตัวที่จะมาจับก็จะเป็นที่ได้8 8 3 9 7 5นี่แหละถ้าจับไปนี่ก็เนาะ มันหลายชุดนะฮะหลายคู่เนาะ ซื้อทั้งหมดนี้ไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับ แต่เชื่อว่ามันน่าจะมาในตามนี้อีกนะครับเนาะ นี่แหละนะครับสลับในที่ในปกสลากนะครับที่เป็นแบบนี้นะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับ เท่าที่ดูแล้วย้อนดูเนี่ยนะครับใน เลขท้ายเนี่ยถ้ามันมาซ้ำกันเนี่ยมันไม่ค่อยจะออกนะครับเนาะ ซ้ำกันไม่ค่อยจะออกนะครับ เนี่ยอย่างเช่นในงวดนี้นะครับซ้ำกันซ้ำกันใน4 4ก็ไม่มี4นะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับซ้ำกันในที่7ก็ไม่มี7เลยนะเหมือนล่าสุดเนี่ย ซ้ำกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยซ้ำกันในที่ใน4ก็ ไม่มี4ไม่มี9เลยนะฮะก็แสดงว่าตัดชุดที่เป็น7ออกไปนะครับหรือใครชอบ7ก็ซื้อติดไว้แล้วกันนะครับตัดออกตัดออกตัดไป ตัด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  นี่แหละ ออกตัวตัดสละนะครับ <laughs> นี่แหละนะครับก็จะเหลือ3 6 9 12 12 ชุดนะครับ12 ชุดก็ยังเยอะอยู่ดีนะครับเนาะก็ยังเยอะอยู่ดีแต่ก็ถ้ามันเยอะมาลองดูว่ามันมาบนหรือมาล่างนะครับก็มาในที่ ในล่างมาบนมาล่างมาบนมาล่าง มาล่างมาล่างมาบนมาบนก็ต้องมาล่างมาล่างสิเนาะ นะครับ อ่ะ ลองซื้อล่างดูแล้วกันนะครับ สำหรับในล่าสุดปกสลากนะครับที่เป็นปกคล้ายๆกันนะครับก็นำนะครับก็แคปหน้าจอแล้วกันนะครับ นั่นแหละนะครับก็นำนะครับในที่ในเลขหน้านะครับ นำในที่ในเลขหน้า เลขท้ายนะครับ นำมาจับคู่กันนะครับก็เข้าทุกงวดเลยนะครับที่เป็นปกสลากแบบนี้นะครับเนาะอ่ะนะครับนี่แหละนะครับก็ปกแบบนี้นะครับก็ขอให้เข้าอีกเดินดีอีกแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันก็ ซึ่งในงวดที่แล้วก็ออกเลขเดิมนะครับเนาะเนี่ย ไปออกเลขเดิม เดี๋ยวไล่ตามเดือนเลยนะฮะพฤศจิ กันยา31กรกฎาคม1กรกฎาคม7 8ต้อง7ก่อน โอเคนี่ถ้าไล่ดูแล้วนะครับนี่ ตามจำนวนนี้เลยนะฮะ ถ้าไล่ดู ตั้งแต่ในปีที่แล้วออกมา ไล่มาตรงนี้ นี่แหละนะครับ ซึ่งมันก็นะครับ อันนี้ของในปี 65นะครับนี่เกี่ยวกับยาเสพติดนะมีคำว่ายาเสพติด นี่นะครับ อันนี้ก็มีอีกเหมือนกันนะครับนี่อันนี้ปลดล็อก นี่ของปี65นะครับ เนี่ย03นะครับนี่ก็มาออกล่าสุดในครั้งล่าสุดนะครับ งวดนี้นะครับจะออกของในงวดไหนนะครับจะออกถัดมาของในตรงนี้หรือตรงนี้หรือตรงนี้นะครับเนาะผมว่าอยู่ใกล้ๆกันกับในตรงนี้แหละเป็น0516หรือ75หรือ42หรือ83เนาะก็นำไปจับนะฮะหรือจะเป็นข้างล่างตรงนี้ นะครับ0 5 5 3 8 2 1 1 6 7 1 2 4 6นะครับ51หรือ63นะครับหรือ0389เนี่ย นะฮะ นะแต่ถ้ามันได้มา0แล้วเนาะ0แล้วมักจะมี1นะฮะเนาะ0มา1 0มา1 1ล่างด้วยนะครับล่าสุด0จะมา1 1ล่างไหมนะครับถ้า1ล่างมีโอกาสก็ เอาเลขเดิมในงวดนี้หรือเปล่านะครับก็ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีแล้วกันใครอยากได้ในสูตรไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ